พีชชี่ฟังผิดไปหรือเปล่า เพราะว่าตระกูลเกลเซอร์อยู่ๆก็บอกว่า เฮ้ย เทนฮากจะจัดอังเดรโอนาน่ามาเฝ้าเสาให้กับปีศาจแดงในฤดูกาลหน้าโฮ้ยทำไมอยู่ดีๆใจป้ำ ซึ่งข่าวนี้นะคะ รายงานมาจากดาดิเลเดโลสปอร์ตค่ะ สื่อของอิตาลีนะคะ ที่บอกว่าเกลเซอร์เนี่ยเขาไปตกปากรับคำให้คำมั่นสัญญากับเอริกเทนฮากว่าจะจัดอังเดรโอนาน่ามาให้เทนฮากนะคะ เพราะว่าเตรียมเงินไว้สำหรับซัมเมอร์นี้ หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านปอนด์และค่าตัวของอังเดรโอนาน่าที่อินเตอร์มิลานเขาตั้งเอาไว้เนี่ยขั้นต่ำอย่างน้อยคือ ห้าสิบ ล้านยูโร หรือประมาณ สี่สิบห้า ล้านปอนด์บวกบวกโบนัส แต่จริงๆ พอฟังแบบนี้เราก็ไม่ได้ใจป้ำสักเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าจ่ายเมสันเมาส์ไปแล้ว หกสิบ ล้านปอนด์อังเดรโอนาน่าไม่รู้จะจบที่ สี่สิบห้า ล้านปอนด์จริงไหม หรืออาจจะไปจบที่ประมาณ ห้าสิบ หรือ ห้าสิบห้า ก็กลายเป็นว่างบประมาณในการเสริมทัพในฤดูกาลนี้หมดแล้ว ทีนี้นะคะ สื่ออย่าง Talk Sport ค่ะ เขาก็ออกมารายงานนะคะว่าถ้าเกิดว่าจะช้อปปิ้งเพิ่มสำหรับปีศาจแดงเนี่ย มันจะต้องมีการถ่ายเทนักเตะที่ไม่ได้อยู่ในแผนการทำทีมออกไปจากทีมก็คือขายออกนั่นแหละ แล้วใครล่ะที่มีโอกาสจะขายได้ในตอนนี้มีเฟรดนะคะ ซึ่งน่าจะได้ราคาอยู่ประมาณ ยี่สิบ ล้านปอนด์แฮร์รี่แม็กไกวร์ไม่รู้จะมีใครเอาไหม ถ้าอยากได้ก็มา สี่สิบ ล้านปอนด์นะคะ หรือว่าดอนนี่ฟานเดอร์เบก ยี่สิบ ล้านปอนด์ สกอตแม็กโทมิเน สี่สิบ ล้านปอนด์ และก็จาดอนซานโช สี่สิบห้า ล้านปอนด์ นี่คือมีความเป็นไปได้ว่าจะขาย แต่ก็ไม่รู้ว่ามีสโมสรไหนจะสนใจไหม และในที่สุดจะตกลงค่าตัวกันได้หรือเปล่า เอาคราวนี้ก็ต้องมาลุ้นกันค่ะ ว่าจะได้อังเดรโอนาน่ามาเฝ้าเสาไหมสำหรับปีศาจแดงในฤดูกาลหน้า หรือว่าดาบิดเดเคอาจะต่อสัญญากับทีมต่อ แล้วก็จะลงเฝ้าเสาเป็นผู้รักษาประตูมือหนึ่งให้กับปีศาจแดงต่อไปนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอย่างไรก็ขอให้ปีศาจแดงฟอร์มดีแล้วกัน ส่วน เด เค อา ถ้าไม่ได้ไปต่อกับทีมยังไงรักเหมือนเดิมตลอดกาลคุณคือตำนานของเราตลอดไปค่ะ
คลิปดีๆแบบนี้ขอขอบคุณรถยนต์ Suzuki New Ertiga Smart Hybrid The Power of Smart เต็มที่ทุกฟังก์ชัน เต็มพลัง Smart Hybrid ด้วยนะคะ